ผมเป็นคนที่แบบจริงจังนะครับผมในความรักแล้วก็แบบให้ทุกวันเนี่ยมันสำคัญหมด
แล้วคนนี้จริงจังไหม
จริงจังจริงจัง
คนนี้จริงจังนะพาดหัวแล้วว่า
จริงจังจริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วโอ้โหรัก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 
แต่ตอนนี้คือคลั่งรักเลยใช่ไหมคะ
ตัวผมอาจจะแบบไม่ได้คลั่งขนาดนั้นเป็นแบบผมเป็นคนที่แบบจริงจังนะครับผมในความรักแล้วก็แบบให้ทุกวันเนี่ยมันสำคัญหมดอาจจะไม่ได้เป็นแบบคนที่แบบหวือหวาหรือแบบดูแบบ คลั่งเกินนะตัวผมนะไม่ได้เป็นขนาดนั้นเลย
แล้วครั้งนี้มันเริ่มต้นจากอะไร
เริ่มต้นจากตัวผมรู้สึกว่าแบบ เราก็แก่แล้วด้วยนะแล้วก็เรามีโอกาสได้คุยได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่ดีนะพี่มันพอแต่ก่อนนะเราจะชอบติดว่าแบบชอบอยู่คนเดียวมากชอบแบบไม่ได้คุยกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวลามันยังไงมีมันก็รู้สึกดีกว่านะมันมีความสุขดีครับ
เหมือนที่เคยบอกว่าแบบหาผู้หญิงที่เข้ากับสไตล์เรายากเขาเข้ากับเรายังไง
เอาจริงเราสองคนไม่ได้เข้ากันได้เลยนะ
เอ้า
เราผมจะบอกให้ว่าผมรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะพูดว่า คนสองคนอ่ะมันต้องมีอะไรที่คล้ายกัน
ที่เหมือนกัน
มันเลยจะอยู่ด้วยกันได้หรืออะไรเงี้ยแต่ผมบอกให้ว่าพอมาเจอจังหวะชีวิตจริงๆมันไม่ใช่เลยมันกลายเป็นสำหรับผมเนี่ย ไม่ได้มีอะไรถ้าตามที่แบบความรู้สึกที่แบบว่าเราได้คุยกันนะไม่ได้มีอะไรคล้ายกันเลยนะครับ
แล้วประทับใจอะไร
ประทับใจอะไรเหรอก็คงเป็นคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆใช่
จีบเขายังไงจีบ
ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบตอนหลังเราทำงานใช่ไหมแล้วก็มีทั้งแบบได้คุยแล้วก็ไม่ได้คุยเหมือนที่วันนั้นอ่ะผมไม่ได้เปิดตัวอะไรนะแต่คือเราก็ตอบตามจริงเพราะว่าเหมือนสถานะอะไรเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มาถามขอกันแล้วอ่ะตัวผมก็โตแล้วแล้วผมก็ไม่ใช่คนมุ้งมิ้งแล้วก็แบบรู้สึกเขินนะถ้าต้องมานั่งแบบถามว่าแบบเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าแบบสำหรับผมมันคือเกินจุดนั้นแล้วด้วยแล้วก็เราก็แบบ ไม่ได้คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยก็คุยอยู่คนเดียวเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถึงมันไม่เคยตกลงว่าเป็นคบกันหรือแฟนกันแต่สำหรับผมมันก็เหมือนนะ
อะไรที่เลือกที่จะพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีคนคุยแต่เราก็ไม่เปิดเผยว่าเราคุยกับใครทำไมคนนี้เราถึงแบบเปิดเผยคุยทุกคน
ครับ คือช่วงนี้ผมคุยกันตัวผมก็คุยจริงๆอะนะผมก็คุยกันแบบจริงๆแล้วก็คนถามเยอะอะไรเงี้ยคนถามเยอะมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วก็ตอบตามจริงอะคือผมอาจจะไม่ได้หวานเหมือนคู่อื่นที่แบบว่า หรือทำอะไรให้มันดูสวีทอะไรเงี้ยตัวผมอะนะก็แบบอาจจะไม่ได้ค่อยลงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือตอบแบบจริงๆว่า ถ้าตอนนี้เราคุยแล้วคุยอยู่คนเดียวแล้วเราก็แบบ มีอยู่คนเดียวอ่ะมันก็คือคนคุยกันอ่ะมันก็เหมือนอ่ะมันก็ไม่ต่างจากแฟนอะไรเงี้ยนะสำหรับผมนะ
แต่แคปชั่นที่ลงแต่ละอย่างก็คือแบบว่าดูแบบหวานมากอย่างล่าสุดที่บอกแฟนฉันไม่ใช่แค่หนังแฟนฉันก็คือเธอเป็นแฟนฉัน
อันนั้นเป็นสไตล์เขาใช่ไหม <laughs> ที่เขาชอบลงน่ารักน่ารักคือเขาเป็นคนที่ชอบเม้นอะไรที่แบบดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์หรือเม้นอะไรแนวนั้นก็คือว่ามันก็คงเป็นอะไรที่แบบทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึกแบบยิ้มไปด้วยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมใช่
เอ อ
ยังส่ง
หล่อตลอด
ไม่ ผมว่าตัวผมอาจจะแบบสภาพนี้ได้ไม่นานอะไรเงี้ยก็คงแบบเปลี่ยนกันไปบ้างเอาจริงก็ยังรู้สึกว่าแบบตัวเราอ่ะยังต้องมีความตลกไปด้วยเพราะมันคือชีวิตประจำวันของเรานะที่แบบเราอาจจะแบบเก๊กหล่อไม่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็อาจจะมีสลับกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะมันก็จะพี่
เขาขอไหมคะว่าขอให้คงอยู่ในสภาพนี้
มีก็มีบ้างที่บอกว่าแบบพี่นิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมก็แบบว่านิ่งได้ไม่นานหรอกแต่จริงๆชีวิตผมเป็นคนที่ถ้าช่วงจริงจังก็จะจริงจังนะเวลาแบบตลกก็จะตลกเวลาเครียดก็อาจจะมีเครียดบ้างอะไรเงี้ยครับผม
แล้วคนนี้จริงจังไหมแล้วคนนี้จริงจังไหม
จริงจังจริงจัง
คนนี้จริงจังนะพาดหัวแล้วว่า
จริงจังจริงจังอยู่แล้วจริงจังอยู่แล้วโอ้โหรัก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 
ไม่งั้นพี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่เราเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันอ่ะเราอยากจะพาเขามาอยู่ในโลกของเราไหมแล้วเราอยากไปอยู่ในโลกของเขาไหม
ผมว่าอันเนี้ยผมสิ่งที่เมื่อกี้ผมยังพูดไม่จบก็คือว่าประมาณว่า มันแปลกมากตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบโลกเดียวกันมาก <laughs> เพราะว่าเราความเห็นไม่ตรงกันหลายอย่างแต่ว่าไอ้สิ่งนี้มันแปลกดีที่แบบรู้สึกว่ามันทำให้เรายังคุยกันได้อยู่สำหรับผมก็คือว่าไอ้เรื่องนี้แหละที่แบบเราปรับความเข้าใจกันไม่ได้สักทีคุยกันไม่ได้เถียงกันตลอดมันเลยอยู่กันนานนะมันแปลกดีมันไม่เหมือนคู่อื่นนะผมว่า
คือตีกันตลอด
แบบคือแบบอาจจะเถียงเรื่องงานเนี่ยผมจริงๆผมก็อยากทำงานหลายครั้งนะแต่ว่าด้วยความที่แบบความคิดเราอาจจะยังแบบไม่ได้ตรงกัน 100% เขาก็แบบเป็นหัวคิดที่แบบว่าเก่งมากๆคนหนึ่งนะที่เพราะเขาชอบคิดงานเองเหมือนกันเราก็ชอบคิดงานเองอะไรเงี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันเลยแบบเรื่องงานกันยังไม่ได้เราเลยรู้สึกว่าถ้าลงอ่ะเราลงอะไรที่มันเป็นธรรมชาติน่ารักเหมือนสิ่งที่เราชอบคล้ายกันนะมันจะมีเรื่องดนตรีเรื่องเพลงที่เราชอบการร้องเพลงชอบดนตรีนะผมว่าก็อาจจะให้คนได้เห็นมุมนี้มากหน่อยมากกว่างานอะไรเงี้ย
ก็แสดงว่างานคู่ก็มีติดต่อเข้ามา
มีผมว่าถ้าวันหนึ่งเราคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะแบบยอมที่จะแบบว่า คนละครึ่งอะไรเงี้ยตัวผมจริงก็ยอมนะก็เดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นแบบงานที่มากขึ้นแต่ว่าผมว่าจริงๆว่าการทำงานที่ดีของเราก็อาจจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับด้านเพลงด้านดนตรีด้านแบบว่าตลกตลกอะไรเงี้ยครับผม
พาเขามารู้จักสิงสาราสัตว์ของเรา
ไม่เพราะว่าคือผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงแปลกๆเนี่ย เราต้องดูแลเองอะนะพวกสัตว์เลี้ยงแปลกๆแบบแต่ละคนไม่ได้ชอบเหมือนกันหมดนะครับผมเหมือนว่าผมอยู่ดีผมจะอุ้มตัวเหี้ยไปเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะฮะเราก็ต้อง ตัวเหี้ยหรือว่าตัวอะไรแปลกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเลี้ยงของเราเองเหมือนเดิมครับผม
คนเราได้ไหมคะแบบ
ถ้าเราพาเขามารู้จักน้องๆเรามะ
ใช่
ตัวเฮ่เลย
<laughs> ไม่ถ้าตัวแปลกมากจริงจะไม่ได้ค่อยแนะนำให้ใครรู้จักอยู่แล้ว
ตั้งแต่พี่ฟังมามุมโรแมนติกอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
มุมโรแมนติกผมว่าสำหรับผมเนี่ย ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีผมต้องพูดจริงๆว่าแบบว่าเราไม่ได้โกหกนะแต่ว่าเรามีความสุขตัวผมมันมีความสุขที่มันเป็นแบบนี้แหละที่แบบ เหมือนมันเรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันใช้เวลานานถึงสถานะตัวผมจะไม่ขอกันไม่ให้กันมีช่วงเวลาที่แยกย้ายมีช่วงเวลาที่กลับมาแต่คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเราคุยกันอ่ะมันก็มีความสุขที่เราเป็นอย่างนี้กันนะครับผม
คุยกันนานหรือยัง
โอ้ผมจริงๆก็ มีช่วงที่ผมไปจีบหลายรอบอยู่ครับผมจนแบบว่าตอนหลังเรารู้สึกว่าแบบว่ามันต่างคนก็ต่างไม่ได้คุยกับใครอะนะแล้วเราก็ได้มีโอกาสมาคุยกันแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ มันดีกว่าไม่ได้คุยกันอะใช่
อย่างตอนที่จีบหลายๆรอบมันเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยตรงที่เถียงกันมากกว่า <laughs> คุยกัน
แล้วทำไมอยู่ดีถึงคลิกกันน่ะ
ไม่มีครับเรายังไม่ได้คิดอะไรกันขนาดนั้น
ไม่มี คลิก
ไม่ผมพูดแบบจริง
แล้วไหนบอกว่า12 สิงหาเป็นวัน
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ว่าเขาเล่นมุกว่าวันที่12สิงหาอะไรเงี้ยตัวผมก็ไม่ได้ให้วันนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนั้นมันเป็นวันที่ของครอบครัวอีกอย่างหนึ่งอะนะตัวผมอยากมองว่าแบบว่า13ก็ได้นะถ้าครบหรือแบบว่าตัวเราไม่จำเป็นต้องระบุวันอะไรกันขนาดนั้นแค่ว่าคุยกันแล้วมีความสุขนะผมว่ามันก็โอเคแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่น่ารักน่ารักชอบพิมพ์อะไรดูน่ารัก
จำง่ายๆอ่า ทำไมถึงต้องจีบคนนี้เพราะอะไรเขามีอะไรดึงดูดที่รู้สึกว่าน่าจะมาเป็นแฟนเรา
ผมว่าน่ารักนั่นแหละน่ารักน่ารักแล้วก็แบบนิสัยดีแล้วก็ชอบร้องเพลงด้วยชอบร้องเพลงชอบทำดนตรีอะไรเงี้ยผมเป็นคนแบบชอบเวลาเขาร้องเพลงมากๆเพราะเขาร้องเพลงเพราะมากก็อยากให้แบบหลายคนได้เห็นไอ้ด้านที่เขาแบบร้องเพลงมันน่ารักเก่งมาก
แล้วในคิดว่าอะไรในตัวเราที่ครั้งเนี้ยเขายอม
เขายอมเป็นแฟนยอมคลิกกับเรา
ไม่มีผม
ไม่มี
บอกจริง เรื่องหล่อผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
เออพี่แจ๊คต้องถาม
ไม่ผมหยอกก็คือผมรู้สึกว่านั่นแหละมันแปลกตรงที่ว่าเราไม่ได้คิดกันได้ทุกเรื่องเราไม่ได้คุยกันได้ทุกเรื่องเรื่องงานเราความเห็นไม่ตรงกันแต่เราน่าจะเป็นแค่เรื่องคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่ามันอาจจะแค่มีความสุขในการคุยกันมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับผม
แต่ก็ไม่ทะเลาะกันใช่ไหม
ก็มีบ้างนะการคุยไม่รู้เรื่องของเราอะแต่สำหรับผมมันว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราจริงๆผมเราก็ไม่ได้อายุน้อยกันแล้วนะทั้งคู่แล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบถ้างานไหนความคิดไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเราก็แค่ไม่ทำแค่นั้นเองใช่ครับผม
แล้วพอเปิดตัวเป็นไงคะคนแบบแซวเราเยอะไหมคะแบบว่ามีแฟนแล้ว
แซวจริงๆแซวตั้งนานแล้ว <laughs> แซวตั้งแต่ทั้งตอนยังไม่ได้คุยทั้งตอนคุยนะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่อาจจะไม่ได้เห็นผมหวือหวามากหรือผมที่แบบว่าต้องลงอะไรแบบเยอะอะผมอะเพราะว่าผมรู้สึกห่วงความรู้สึกคนนะการที่ว่าแบบว่าผมถึงเราจะมั่นใจในการคุยกันแค่ไหนมั่นใจในความมั่นคงแค่ไหนแต่ผมยังรู้สึกว่าแบบมันมีตัวอย่างให้เห็นหลายๆคู่นะว่าแบบอย่าไปตัวผมอาจจะไม่รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปหวือหวาอะไรเกินเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะพอคนผิดหวังหรืออะไรอ่ะเราเดาไม่ถูกหรอกว่าชีวิตสองคนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างมันกลัวทำให้คนอื่นผิดหวังอะไรเงี้ยก็รอให้เวลามันแบบเป็นตัวที่แบบค่อยๆทำให้เห็นอะไรมากขึ้นมากขึ้นดีกว่าครับผม
แล้ววันนี้ถือว่าเรียกแฟน
ผมไม่เคยเรียกกันอย่างนั้นเลยตัวผมนะไม่เคยเรียกกันเลยจริงๆแต่ว่าสถานะมันเหมือนกันสถานะเนี่ยมันไม่ต่าง ใช่โอสถานะมันก็คือเหมือนแฟนเหมือนอะไรทุกอย่างอะแต่ว่าตัวผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบ แฟนจ๋าอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ก็คือทำทุกอย่างก็คือเหมือนแฟนกัน
เหมือนสำหรับผมอะก็คือเหมือนเรากลับมาคุยกันครั้งนี้คือแบบมันก็คือเหมือนอะเราไม่ได้ต่างคนไม่ได้มีใครนะเรามีกันแค่คุยกันสองคนอะมันก็คือมันไม่ต่างอะแล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงอะไรเงี้ย
แล้วพี่จะพาดหัวว่าได้ว่าอะไรบ้าง
ไม่ก็เห็นโอ้
ก็เป็นแฟนนะ
เห็นจริงๆอย่างวันนั้นที่ว่าเห็นทุกคนพลาดว่าอะไรนะเปิดตัวอะไรเงี้ย วันนั้นนะผมเหมือนน้องๆก็ถามในตอนผมไลฟ์แล้วเขาก็ถามผมก็ไม่รู้จะตอบไงก็ตอบจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยคือ สภาพผมสองคนอ่ะ ผมต้องเรียกมันอย่างเงี้ย สภาพของเราสองคนอ่ะมันไม่ใช่แบบเด็กที่มากุ๊กกิ๊กแล้วนะมันก็คือสำหรับผมมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากแฟนแล้วแค่ว่าทุกอย่างว่าแบบใครจะเรียกอะไรก็ได้เลยอะไรเงี้ยผมก็คือแบบเหมือนมีความสุขที่ได้คุยได้เจออะไรเงี้ยมันก็มีความสุขมากๆครับผม
อ่ะแล้ว
ชื่นหัวใจใช่ไหม
ดีก็คือก็ดีดีดีมากๆฮะ
เราเรียกเขาว่าอะไรอ่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์เหรอ
เรียกแฟนกันมา
ไม่ผมบางทีก็น่าจะเรียกก็น่าจะมีคำว่า
เรียกว่าอะไร
ที่รักก็เคยมีเรียกบ้างนะครับผม แล้วก็ผมกำลังนึกอยู่ ตัวนะน่าจะเรียกตัวเหมือนกันนะตัวใช่ใช่ใช่เขาก็เรียกผมพี่ ต้องมันแค่ตัวเองนะตัวเองอื่นไม่ได้ใช่ใช่ฮะ
คือพี่ควรถามเลยค่ะแบบว่าด้วยความที่จังหวัดเดียวกันเนาะ
อืม
ว่าแฟนเก่าของเก๋ไก่เขาก็เปิดตัวแฟน
อืมครับผม
แล้วเหมือนแบบจังหวะ
ประจักษ์
เหมือนว่ามาแบบรู้ใจพร้อมกันเหมือนแบบว่าทำ
อืม ใช่ผมเห็นแล้ว
หญิงกันหรือเปล่า
ตัวผมก็ได้ไปดูนะครับผมแล้วก็อะไรแต่ผมมองว่าแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราต้องทุกคนต้องให้เกียรติกันนะแล้วก็ต้องมองว่าถ้าเขาแบบเป็นคู่ที่น่ารักเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็คือทุกคนแบบน่ารักหมดอะไรเงี้ยครับถ้าทุกคนเขาจะได้ทำงานด้วยกันหรือว่าแบบส่งเสริมกันนะเราก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกแบบต้องยินดีกับเขาอะไรเงี้ยครับผม
เราก็ไม่ได้แข่งกัน
ไม่ผมโตแล้วผมอายุ30แล้วผมแบบจริงๆไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยครับผม
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่ใช่
กลัวแบบไปเขียนข่าว
โกหกหรืออะไร
กลัวเขียนข่าวแล้วเป็นคอนเทนต์อ่ะ
อ๋อไม่ ผมอะไม่ใช่คอนเทนต์อะไรสักอย่างผมเป็นคนไม่โกหกคนอยู่แล้วเหมือนผมบอกอะเหมือนความรู้สึกเราเป็นยังไงเราก็บอกอย่างนั้นเราคุยกันยังไงเราไม่ได้ตกลงอะไรเราตกลงอะไรกันเราให้เกียรติซึ่งกันและกันมันก็เป็นแบบตามที่ผมบอกอะครับผมใช่
อย่างนี้สาวๆอกหักทั้งประเทศนะคะ
ผมไม่อกหักหรอกใช่ สภาพผมมีคนอกหักด้วย <laughs> ไม่หรอกก็คือผมรู้สึกว่าผมก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ผมไม่ได้แบบมีแบบ ไม่ได้มีแบบเหมือนถ้าเรียกก็เหมือนถ้าคนเรียกแฟนใช่ไหมก็ไม่ได้มีคนคุยที่แบบอย่างนี้มานานมากแล้วด้วยนะผมก็รู้สึกว่าแบบทุกคนก็ต้องแบบยินดีกับพวกเราด้วยนะอะไรเงี้ยใช่เหมือนที่แบบเวลาผมเห็นคู่ใครเราก็ต้องยินดีดีใจกับเขา
แต่งงานเลยไหมไม่แต่งงานเลยไหม
โอ้ยเรื่องแต่งงานต้องดูให้รอดก่อนต้องให้สองคนอยู่กันรอดก่อนนะครับผมใช่ครับ
มองเห็นภาพเขาเป็นเจ้าสาวเราเลยไหม
ผมเห็นภาพเลยครับ ผมว่าต้องเห็นภาพที่ว่าทำงานคู่กันให้ได้ก่อน แล้วก็ไม่เถียงกันแล้วก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเคลียร์ทุกอย่างก่อนเนี่ยผมว่ามันก็อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตใช่ตัวผมอาจจะอายุเยอะแล้วแต่เขายังอายุน้อยกว่าก็อาจต้องให้เวลาอะไรอีกหลายๆอย่างเนี่ยครับผม
แต่เหมือนอย่างเรื่องสไปซ์คือทางอย่างเรื่องสไปซ์คือฝั่งนั้นน่ะเหมือนโดนโจมตีว่าแบบมาเปิดหลังเราเพราะว่าต้องการที่จะแบบ
อืม อืม ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าปั๊บ
ไม่ก็คืออยากบอกทุกคนเลยนะว่าผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมหลายคนที่ไปผมบอกว่าอยากให้แบบว่าผ่อนคลายนะอย่าไปเครียดอย่าไปแบบว่าอย่าไปเปรียบเทียบนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติทุกคนคือ ถ้าใครดูอะไรแล้วนี่ก็เราก็แค่แบบอยู่เฉยๆไปก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมก็ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบมาโจมตีอะไรฝั่งผมเลยนะครับผมฝั่งเขาก็น่ารักในแบบของเขานะครับผมก็ต้องเปิดใจแล้วก็ให้เกียรติกันและกันทุกคนด้วยครับผม